จิตรวมปราณ ปราณวารี กลิ่นของเส้นด้าย
สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BestBoyz Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กับการ์ตูนเรื่องเดิมนะครับคิเมสึโนะยาอิบะหรือว่าดาบพิฆาตอสูร โดยหัวข้อที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือ ปราณวารีทั้ง10+1กระบวนท่านะครับ แต่ก่อนอื่นใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่อง BestBoyz Channel และ YouTube BestBoyz Channel ด้วยนะครับ ไปลุยกันเลย ปราณวารี ปราณวารีคือปราณที่มีผู้ใช้ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรเยอะที่สุดนะครับ เพราะเป็นปราณที่ว่ากันว่าเรียนรู้ง่ายที่สุด อีกทั้งยังมีประสิทธิภาพมากด้วย โดยปราณวารีนะครับ จัดว่าเป็นปราณที่มีกระบวนท่าทั้งรุกทั้งรับที่สมดุลกัน เก่งทั้งโจมตีและป้องกันในเวลาเดียวกัน ทำให้ผู้ใช้สามารถรับมือกับอสูรได้หลายรูปแบบ โดยปราณวารีนะครับ เท่าที่ในเรื่องเปิดเผยออกมาที่เรารู้จักทั้งหน้าและชื่อก็มีแค่ 7 คนนะครับ ประกอบด้วย 1 คุณซาคอนจินะครับ คุณซาคอนจิเคยเป็นเสาหลักนะครับ ตอนนี้วางมือไปแล้วนะครับ แล้วก็มาเป็นอาจารย์สอนปราณวารีให้กับนักเรียนคนอื่นๆนะครับ คนที่2นะครับ เสาหลักวารีคนปัจจุบัน โทมิโอกะกิยูครับ โดยกิยูนะครับ ว่ากันว่าเป็นเสาหลัก วารีที่เก่งที่สุดในเรื่องแล้วนะครับ และคนที่3นะครับ ตัวหลักของเรานะครับ อยู่ตั้งแต่ต้นเรื่องยันท้ายเรื่องนะครับ คุณมุรตะนะครับ โดยมุรตะ ว่ากันว่าเป็นผู้ใช้ปราณวารีที่อ่อนมากนะครับ เพราะใช้แล้วไม่มีน้ำออกมาจากกระบวนท่าเลยนะครับ คนที่ 4 ก็คือซาบิโตะนะครับ และคนที่ 5 ก็คือมาโคโมะนะครับ โดยซาบิโตะและมาโคโมะตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ โดยทั้งซาบิโตะและมาโคโมะเนี่ยเข้าสอบพร้อมกับกิยูนะครับ ก็คือสอบคัดเลือกการเป็นสมาชิกกลุ่มพิฆาตอสูร จริงๆแล้วยังมีมุรุตะอีกคนนึงนะครับที่สอบพร้อมกิยู แล้วก็มาถึงคนที่ 6 ของเรื่องนะครับ จะเป็นใครไม่ได้นอกจากพระเอกของเรานะครับ คามาโดะทันจิโร่นะครับ และคนสุดท้ายนะครับ ROE นะครับ ROE ก็เป็นผู้ใช้ปราณวารีเหมือนกันนะครับ โดยตอนนี้เปิดเผยออกมาแล้วนะครับ โดยปราณวารีนะครับ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 10 กระบวนท่านะครับเพื่อนๆ เรามาเริ่มที่กระบวนท่าแรกกันเลยนะครับ ปราณวารีกระบวนท่าที่ 1 นะครับ มีชื่อท่าว่าดาบผ่าวารีนะครับ โดยกระบวนท่านี้นะครับ จะเป็นการรวบรวมพลังนะครับ และฟาดฟันศัตรูภายในครั้งเดียวนะครับ
กระบวนท่าที่หนึ่ง เย้ ดาบฮาวารี
ปราณวารีกระบวนท่าที่2นะครับ มีชื่อท่าว่ากังหันน้ำ ท่ากังหันน้ำนะครับ จะเป็นการกระโดดขึ้นกลางอากาศ แล้วก็ม้วนตัวลงมาฟาดฟันศัตรูเป็นวงกลมนะครับ โดยท่านี้สามารถประยุกต์ใช้ได้หลายแนวนะครับ ทั้งด้านข้างหรือด้านอื่นๆนะครับ
กระบวนท่าที่สอง กังหันน้ำ
ปราณวารีกระบวนท่าที่3นะครับ มีชื่อท่าว่า กระแสน้ำไล่ลำ ท่านี้เป็นท่าโจมตีนะครับ โดยการใช้จังหวะการก้าวของเท้านะครับ เหมือนกับการไล่ลำ ทำให้สามารถเคลื่อนที่พลิ้วไหวเหมือนดังสายน้ำได้นะครับ พร้อมกันกับเหวี่ยงดาบไปตามการไล่ลำนะครับ เพื่อฟาดฟันทุกอย่างที่ขวางอยู่ข้างหน้านะครับเพื่อนๆ
กระบวนท่าที่3กระแสน้ำไร่รำ
ปราณวารีกระบวนท่าที่ 4 มีชื่อท่าว่าคลื่นน้ำ โดยท่าคลื่นน้ำนี้นะครับ จะเป็นการใช้ดาบฟันไปตรงๆเหมือนกระบวนท่าแรกเลยนะเพื่อนๆ แต่ส่วนมากจะใช้ในการรับมือกับศัตรูที่มาหลายตัว เพราะว่าท่านี้สามารถเพิ่มการโจมตีและฟันต่อเนื่องได้นะครับ ทำให้เรามองเห็นเป็นเหมือนคลื่นน้ำนะครับ
กระบวนท่าที่4คลื่นน้ำ
กระบวนท่าที่ 5 นะครับ มีชื่อท่าว่าหยาดฝนแห่งความเมตตา กระบวนท่านี้นะครับ เป็นกระบวนท่าที่ใช้สังหารศัตรูในดาบเดียวเช่นกัน แต่ว่าจะใช้กับศัตรูที่ยอมจำนนแล้วนะครับ เพื่อนๆ
กระบวนท่าที่5หยาดฝนแห่งความเมตตา
กระบวนท่าที่ 6 นะครับ มีชื่อท่าว่ากระแสน้ำวน ท่านี้จะเป็นการกระโดดและหมุนตัวไปในกลางอากาศนะครับ พร้อมกับเหวี่ยงดาบไปด้วยทำให้เกิดเป็นคล้ายๆคลื่นของน้ำนะครับ
ปราณวารี กระบวนท่าที่6กระแสน้ำวน
กระบวนท่าที่ 7 นะครับ มีชื่อท่าว่าหยาดดำค้างสะท้อนผืนน้ำนะครับเพื่อนๆ โดยท่านี้นะครับเป็นการพุ่งกระแสจิตปราณวลีไปที่ดาบนะครับ แล้วก็ใช้ดาบทะลุทะลวงไปในจุดที่เราต้องการนะครับ โดยทันจิโร่ได้บอกเองว่าท่านี้เป็นกระบวนท่าที่เร็วที่สุดในบรรดาทั้งหมด 10 กระบวนท่าของเขาเลยนะครับ
ต้องใช้ท่าแทงดาบที่เร็วที่สุด ใน10กระบวนท่าของเรา กระบวนท่าที่7หยดน้ำค้างสะท้อนผืนน้ำแบบโค้ง
ปราณวารีกระบวนท่าที่ 8 นะครับ มีชื่อท่าว่าสายน้ำตก โดยกระบวนท่านี้นะครับ จะเป็นการกระโดดขึ้นไปพร้อมกับฟันลงมาในแนวดิ่งนะครับ เพื่อเพิ่มความรุนแรงให้กับท่านะครับ
กระบวนท่าที่8สายน้ำตก
กระบวนท่าที่ 9 นะครับ มีชื่อท่าว่าละอองกระแสน้ำคั่ง ท่านี้จะเป็นการพุ่งเข้าหาศัตรูนะครับ โดยสามารถเคลื่อนไหวได้อิสระในทุกๆทาง พร้อมกับพุ่งเข้าไปฟันอย่างแรงนะครับ ทำให้ศัตรูไม่ทันตั้งตัวและสิ้นใจไปในที่สุดนะครับ
กระบวนท่าที่9ละอองกระแสน้ำคลั่ง ที่
และกระบวนท่าสุดท้ายนะครับ กระบวนท่าที่ 10 มีชื่อท่าว่าสายน้ำไร้จุดจบ กระบวนท่านี้นะครับจะเป็นการใช้แรงเหวี่ยงจากการหมุนตัวของผู้ใช้เอง และการเหวี่ยงดาบในแต่ละครั้งหรือการหมุนตัวเนี่ย จะสามารถเพิ่มพลังการโจมตีและแรงฟันได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ซึ่งนับว่าเป็นท่าโจมตีที่แรงที่สุดเลยก็ว่าได้ของทันจิโร่นะครับ
กระบวนท่าที่10สายน้ำไร้จุดจบ ตัดได้แล้ว ตัดได้ขาดแล้ว
แต่สำหรับกิยูนะครับเขาจะมีกระบวนท่าที่เขาสามารถคิดค้นขึ้นมาเองได้นะครับ ซึ่งนั่นคือกระบวนท่าที่ 11 มีชื่อท่าว่า ผิวน้ำสงบนิ่งนะครับ ซึ่งกระบวนท่านี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในระยะของกิยูนะครับ จะแหลกสลายเป็นเศษผงเลยนะครับช่างเป็นกระบวนท่าที่งดงามมากเลยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งกระบวนท่านี้จะเป็นกระบวนท่าที่กิยูสามารถใช้ได้คนเดียวนะครับเพื่อนๆ
เพ่งกระแสจิต ปราณวารี กระบวนท่าที่ 11 ผิวน้ำสงบนิ่ง
มันทำอะไรนะ พอเข้าไปในระยะดาบของมันได้ก็ขาดกระจุยหมด
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกระบวนท่าของปราณวารีทั้ง 10+1 กระบวนท่า เพื่อนๆชอบกระบวนท่าไหนคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลย แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ และอย่าลืมติดตามเพจ Facebook Fanpage BestBoyz และ Channel YouTube BestBoyz Channel ด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย